นี่คือแรงโน้มถ่วงของโลกที่ลงมาแบบตรง นี่ก็แบบตรงครับ อันนี้ลงมาแบบสายน้ำครับ
ถุงพลาสติก เป็นวัสดุที่น้ำหนักเบา พอเวลาปล่อยลงพื้น ก็จะเกิดการปลิว นั่นก็คือ ถุงพลาสติกไม่มีน้ำหนักค่ะ วัสดุต่อไปนั่นก็คือยางลบค่ะ ยางลบ เป็นวัสดุที่มีน้ำหนัก พอเวลาปล่อยลงพื้น ก็จะไม่ปลิวไปไหน ดังนั้นยางลบค่อนข้างมีน้ำหนักค่ะ วัสดุต่อไปนั่นก็คือ ดินสอค่ะ ดินสอ เป็นวัสดุ ค่อนข้างมีน้ำหนัก พอเวลาปล่อยลงพื้น ก็จะไม่ปลิวไปไหน
ซึ่งทุกคนสังเกตเห็นได้ว่าดินสอกับก้อนหินจะตกลงก่อนกระดาษ เพราะ เพราะว่าดินสอกับก้อนหินมีน้ำหนักที่
ตั้งแต่แรกกระดาษนะครับจะมีเสียจะมีแรงโน้มถ่วงที่เบานะครับ ต่อไปสมุดจดบันทึกนะครับ จะมีจะมีแรงโน้มถ่วงแบบจะมีแรงโน้มถ่วงแบบกลางๆนะครับ รูบิกนะครับ จะมีแรงโน้มถ่วงที่หนักหนักนะครับ
กระดาษกระดาษนะผมถ้าเกิดถ้าเกิดเราโยนโยนมานะผมมันมันตกถึงพื้นช้าผมเพราะว่ามันมีน้ำหนักน้อยแล้วก็มันจะลงลงปลิวด้วยนะผมอันต่อไปคือกระป๋องยานะผมกระป๋องยาผมมันมันมีน้ำหนัก มันมีน้ำหนักนะผมเพราะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ตกถึงพื้นเร็วนะผมนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะผมมันมันจะตกถึงพื้นเร็วนะผมเพราะเพราะมันมีน้ำหนักนะผมต่อไปคือสบู่นะผมสบู่สบู่ก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะผมเพราะว่าเพราะมันมันมันก็เลยตกถึงพื้นช้านะผมมันมันจะตกถึงพื้นช้าผมเหมือนกับกระป๋องยานะผม
นี่คือการตกแบบสายน้ำค่ะ นี่คือการตกแบบตรงค่ะ และนี่ก็คือการตกแบบสายน้ำค่ะ
หนึ่งกระดาษค่ะ สองปล่อยยางลบค่ะ สามปล่อยดินสอค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งทิ้งมันลงมาเลยค่ะ นี่คือการตกแบบตรงค่ะ นี่คือการตกแบบตรงค่ะ นี่คือการตกแบบสายน้ำค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำกันนะครับกดน้ำตกเป็นเส้นตรงตุ๊กตาครับตุ๊กตาก็ตกเป็นเส้นตรงตกเป็นเส้นครับตกไปเส้นหยิกครับ
กระดาษก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่จะลงพื้นช้านะครับ หรือเบานะครับ ยางลบก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่แรงนะครับ หรือหนักนะครับ จะลงมาแรงจะลงมาเร็วกว่ากระดาษหรืออื่นนะครับดินสอนะครับก็จะ
ตกลงเร็วครับ อันที่สองดินสอตกลงเร็ว เหมือนกับยางลบครับ อันที่สามครับกระดาษ กระดาษ ตกลงช้าครับ
นี่ และนี่คือใบไม้
ลองปล่อยพร้อมกันดูลูก
เดี๋ยวผมจะลองปล่อยพร้อมกันนะครับ
ผลผลการทดลองสรุปว่า
ผลการทดลองสรุปว่า
ก้อนหินมีน้ำหนัก
ก้อนหินมีน้ำหนักมากและตกเร็วกว่าใบ
วัสดุยางลบ จะมีการกระเด็นออกเพราะยางลบมีน้ำหนักค่ะ ต่อไปไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมีน้ำหนักเมื่อตกลง
อันดับแรกเราก็จะเอาไม้บรรทัดลงครับ อันนี้คือแนวทางตรงนะครับ ต่อไปถุงพลาสติกนะครับ ปล่อยนะครับ นี่คือแนวทางโค้งนะครับ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ ครับ เราจะ
ผลสรุปผลสรุปในวันนี้ครับ การทดลองของที่มากน้ำหนักมากกว่าครับ จะตกพื้นสูงก่อน
ถึงพื้นครับสามยางลบ ยางลบเมื่อตกลงมาสู่พื้นจะจะมีการกระเด็นออก
อยู่สี่อย่างที่หนึ่งที่หนึ่ง ของเล่นพลาสติก สองร่มของเล่นครับ สาม ดาบของเล่นดาบไม้
เอาเอาสมุดลงจากที่สูงครับ ต่อไปนะครับลูกเทนนิสครับ มันจะเป็นทรงกลมครับ เวลาเราทำหล่นจากที่สูงนะครับ มันจะกระเด้งไปสักที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับน้ำครับ เวลาเราเทน้ำออกมานะครับ น้ำจะไหลออกไปจากที่สูงไปอยู่ที่ต่ำนะครับ นี่ครับ